สวัสดีพี่น้องสวัสดีสุขุสุขคนสุขหมองสุขบอน
สบายดีพี่น้อง บ่าวขวัญ
มื้อนี้กะมาดำนาซอยพี่น้องเอ้ย
มา ดำหน้าซอยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แม่
ลงใหญ่ๆเฮานี่แหละ
นี่พี่น้องเอ้ยหน้าบ่าวดาวบ้านนา โอ้ ปาโธใหญ่อะไรพี่น้องเอ้ยหน้าเพิ่น
นี่ให้เลยแล้วนี่ไปหากระดำ
นี่ดำสองคนบ่
เออดำสองคนสามคนนี่แหละอยู่
ปาพี่น้องเอ้ย กลัวหน้าบ่าวขวัญหลาย ลงหน้าให้ใหญ่มื้อนี้ มื้อนี้คนงานเพิ่นก็หลายพี่น้องเอ้ย
จ้างเพิ่นมาซอยดึงให้มันไปไวๆว่าจังให้ใหญ่นี่ก็บ่ฮู้จักมื้อสิแล้ว
อืม พี่น้อง ท้องฟ้าก็คือฝนสิตกเนาะ
ใช่ <coughs> อืม คือฝนสิตก
มื้อนี้บ่าวขวัญพี่น้องเอ้ยหากัด
แล้วแล้วตัวน่ะ
แล้วพี่น้อง
แล้วแหละ
แม่นหากันแล้วมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ หาก็ขึ้นเมื่อกี้นี่แหละ
ให้ก็คือตรงนี้นี่
แม่นกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็สิมาซอยบ่าวดาวพี่น้อง
จะได้ก็ขอบใจหลายๆ
แม่นมาซอยบ่าวดาวมื้อนี้ น้ำถี่คือน้ำห่าง
ตามสบายดำได้ก็ได้เออ
ตามสบายว่าซั่นห่างก็ได้บ่าวขวัญบัด
ห่างก็ได้ที่ก็ได้
บ่าวขวัญบัดเคยดำห่างเนาะพี่น้องกับบ่ถี่ปานใดก็ธรรมดา
ตามสบายไปเบิ่งรถแทนนั่นน่ะ
แม่นไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน
เตรียมที่โลด เดี๋ยว เดี๋ยวโทรศัพท์สิภาษาไว้เดี๋ยวไปลงมาดำเรากัน
เออ
เอาขาตั้งกล้องก่อนได้เอาขาตั้งกล้อง
เออ อ๋อพี่น้องเอ้ย หน้าบ่าวดาวเพิ่น กินข้าวแล้วบ่เอ้ย
กินแล้วร้อยกินแล้ว
อืม คนงานเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก็ต้มไก่พุ่นเด้
ป้าโทบ่าวดาวเลี้ยงต้มไก่
อ เออแม่น น้ำหน้าบ่าวดาวเพิ่น
อืม
ให้กินข้าวไก่กิน
หน้าบ่าวควันกะ หน้าบ่าวขวัญกะหากะซ้ำมื้อเช้านี่พี่น้อง
ทำแล้วบ่
แม่นหากะซ้ำ
โอ้
ปีนี้บ่าวขวัญกะเห็นหน้ากันสองคนพี่น้องเอ้ย
เฒ่า
เฮ็ดกับเมียปีนี้
นี่แหละพ่อแม่ก็เฒ่าเลย
แม่นพ่อแม่ก็เฒ่าแล้วเลยได้เฮ็ดสองคนปีนี้ก็ คอยบุกคอยบื้นไปกัดเจ็ดมื้อแปดมื้อจะได้แล้ว
ธรรมดา
เนาะ บ่าวดาวเห็นหน้าสองคนปีสามคน ก็สามกันกับบ่าวขวัญหั่นแหละ แต่หน้าเพิ่นกว้างเด้อ เพิ่นเบิกบ่ สองไห้เลยเนาะของเพิ่น
แม่น
แต่ใหญ่อะลิป้าโต ข้าแม่นหน้าข้าแม่นหน้าเฮานี่จะว่าสิผิดกันผู้จัก มันสิแนมหากันบ่อนอนาติ
โอ้บ่ว่าเลยเนาะอ้อยกันเนาะ
แม่น
มันบ่ มึงแต่หันเรียกมาก็ยังว่าปิ่มอยู่
ไปพี่น้องบ่าวขวัญก็บ่เอาหลายบ่าวขวัญก็สิได้ลงหน้าไห้หน้าหน้าแหละพ้อกันพู้นแหละ ช่วงหน้าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
มาต่อพี่น้องสำบายดีสำบายดีตอนแรงๆพี่น้อง มาต่อต้นกล้ากำลังจะเบิด <laughs> มาลุยให้ใหญ่เฮาเลยพี่น้องบ่าวขวัญมาซอยจังได๋ก็ขอบ ขอบใจเพิ่นหลายๆเพิ่นมาซอยพี่น้อง มือกับถึงมือเฮาจ้างพอดีจ้าง กะก็จนบ่พอ
เจ้าพ่อบ่
อืม
สวัสดีพี่น้องสวัสดีสุขุมคน
สาย นี่
มาดำหน้าสวยบ่ดาวพี่น้องเอ้ยเมื่อนี่ หัวหน้าบอกควันเสร็จเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยเลยพี่น้อง
ดำนาแล้วแล้วเป่าควันเพิ่น
แม่นฮักกระซับเศร้า มาดำหน้าใส่บ่ดาวกับก้ากับพ่อทำพี่น้องเอ้ย มือบอกควันมาบัดก้าบ่พ่อ แม่นบอกควันดำไวเกินไปบ่
<laughs> เกินไปไว้ นำไว้อีหลี
แม่นดำไวอะไรพี่น้องเอ้ยก้าบ่พอ
กาจนบ่พอ
ยังหลายอยู่เลยก็
กานะ ก็ฟักเบิ่งสิขึ้นไปเบิ่งกันนะ
เออเขาเจ้าขึ้นไป อันนั้นก็หลายคนแล้วบ่
ไปลก อืมไปลกน้ำแหน่
แล้วหน้าให้นี่ก็ยังไข่มือนี่เนาะ
บ่แล้วดอกมันนี่
บ่แล้วบ่
บ่แล้วบ่แล้วกาเฮาบ่พอเด้ มื้ออื่นเฮาก็สิลงมาดับเองเฮาดอก
ฟังมือมือฮื้อเนาะพี่น้องบอกก่อนก็สิได้มาอีก
มื้ออื่นเพิ่นสิขึ้นสวรรค์ไปเจาะไม่เฒ่า
มื่น
เฮาก็บ่ได้ขึ้นดอกโทรถามเอาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็คาหลายอย่างดำไร่ดำนาก็ยังบ่ทันแล้ว
บอกก่อน ไปธุระ
ก็โทรถามข่าวๆเฮาแหละ
เนี่ยเบาดาวเป็นสีหน้าสองคนเนาะ
อืม
มีเวลา
ค่อยมีเวลาพี่น้องเอ้ย <coughs> กล้องเพิ่นเขียวคักอีหลีพี่น้อง ที่ธรรมชาติขนาด
แม่ แต่ก่อนว่าสิมาสองคนพี่น้องเอ้ย พอดีเมียเพิ่นไปซอยลาน
อืมช่วย
ทำปุยนา
สาวปุยนาก็ดำมาทันแล้ว
แม่น้ำซะแล้วพี่น้องเอ้ยทำปุยนา
อืม
แต่ก่อนว่าสิมาสองคนแหละ ข้าวให้แล้วไปพร้อมๆกันพี่น้อง
อืม
เอาคนมากก็มาปั๊บเบาดาวเพิ่นจ้างคน
<laughs> คันบ่จ้างบ่ได้หลายเท่านี้ให้นี่ก็สิดำสี่มื้อ
แม่
สามสี่มื้อห้ามื้อพู้นแหละเพื่อสิแล้ว
เมื่อโทษซับเขาตายเนี่ยก็ยังดำหน้าเห็นเลยเนาะ
เออยามอยู่ผู้ อยู่โน่นมันพี่น้องมื้อน่ะบ่ควรมา รับอยู่โน่น เพิ่นสิให้เบิ่งว่ามันใหญ่เท่าใด เดี๋ยวพี่น้องให้ทงกระขางอันนี้เพิ่นแล้วเลยเด้จนเคี้ยวแล้วเข้าเพิ่นนะ <coughs> เพิ่นได้กล้าก่อนหมู่เด้ดำก่อนหมู่อีก
นี่เราเพิ่นเอาคนงานบ่
ใช่หยุด
สามสิบคน
เขาเจ้ากระดำอยู่หน้าเทิงเขาเจ้านะ
แม่
เออ
แก่บ้านหนองบัวทางบ้านเงียบเด้บ่จะไปเอาทางขาเบิดเนาะ
ทางใด
น้องบัวบ้านเมียผู้เด้ทางโน้นนี่
มี มีน้องบัวบ่ทางน่ะ
แม่น้อง
ไปดำแจนนะไปหาคุณ
บ้าน
บักสองสาวนี่ <laughs> บักสองสาวก็ตั้งของหมวกตัวนี้พี่น้อง
ถ้าผมมันถึงก็เถอะ
เออแน่ได
ไปจ้างมือนะวันสามสิบพัน
โอ้ย
พระเจ้าเหตุโอ้ยกวดทางเท้าเบิดมือ
วันสามสิบพันน่ะก็ได้
เสาจนขับฮะ
วันสามสิบพันหันใด
แม่นเดินมาแซ่บไปคือกินสวัสดิ์สองพันกีบพากันดีใจ
<laughs> ทั้งนั้นน่ะได้
แม่น
จ้างวันละสี่สิบเองก็ใครทางเฮาเนาะ
วันสามสิบจ้ะแม่น
ตั้งไว้เหงาไหมนะหกสองสาว
เออเดี๋ยวเอามาห้าหมื่นเศร้าเด้อเดี๋ยวจะเศร้าพอเขาถึงหกโมงแม่นหกโมงคือทำนี่ก็ได้เนาะ
อืมนับแค่นี้แหละรีแถวผมนี่ก็ได้
นี่คือตามผมพี่น้องกัน
<laughs> พี่ดาวเดอร์สิขึ้นเมืองกะก่อนพี่ตั้งไว้นี่พี่ดาวเดอร์
เออ
สิขึ้นเมืองกะก่อนไปนะ
เดี๋ยวเราสิเป็นมันกล้าบ่กล้าบ่พ่อพี่น้องเอ้ยเอาควันกับมาดำหน้าสอยบ่ดาวมือเดียวพอดีกล้าบ่พ่อไวขนาดเมื่อนี่กะน้องมวยเพิ่นก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยตามวยก็ได้คิดจึงมาอยู่เพิ่นว่าปัดติดน้ำลานร้านมันสั้นแล้วตีเฮาก็สิมากันสองคนนั่นแหละเดี๋ยวหน้าบอกควันก็อากาศซ้ำมื้อเช้านี่โอ้
แล้วเรียบร้อยเลยเขาบอก
แม่นฮักแล้วมือเศร้านี่
โอ้โหดีแล้วเว้ย
แล้วโอ้ยว่ามาซอยหมอดาวก่อนนะว่ะ
แม่นแล้วตะกร้าก็แล้วแล้วหำ
แม่นทันแล้ว ฮะ
ตะกร้า
แล้วแล้วแล้วมือเศร้านี่ได้อ้าย
เออ
แล้วมือเศร้านี่
เดี๋ยวเขาไปหา
แม่น
ไปไฟบ้านนี่
แม่นไปให้ใครหมู่บ้านนี่ได้บ่
ก็ได้ ที่แรง
เออ ถามมาควันว่า
ดอกสองดอกดอกไงมันที่แรง
บ่ผิดว่าพลาดประการใดกะ
ก็ไอ้ป้าเงินมันเน่าเบิด
ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
เขาอยู่ใกล้กัน แล้วกินได้
ไปหามือน่ะได้จักดอกอ้าย
ได้ได้มึงอ่ะได้ดอกเดียวมึงน่ะ
เออ
วันนี้เล่นแบบก็พ่ออยู่ แล้วก็ไฟบ้านคลองชิมอนนั่น
มันแดดพี่น้องเอ้ย
เรียกไปขอผู้
บอกควันก็มาแต่ผู้แลเพียงผู้ มันแดดแหละครับมาลบโฮมพี่น้อง ลบโฮมมาไว้ได้เว้ยเนาะ แดดก็เราก็อยากสงสัยฝนสิตก บอกควันก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านที่ เขามาเม่นบอกควันว่าโอ้ยบอกควันสมองร้ายใช่ไหมกัน ว่าร้ายคือแม่ต้า ฟังดูแล้วน่ารำคาญว่าซั่น ทำไมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย เฮาก็ไปตามสไตล์เฮา ถ้าสิเอาคือหมู่มันก็ มันก็บ่ได้พี่น้องว่าเฮาอยู่คนละซ่อง เหตุเฮาต้องเฮาต้องเฮ็ดให้ต่างหมู่พี่น้อง การเว้าการจากะบ่ควรกะ สิเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะ ต้องขอโทษเพิ่น
ขอโทษขออภัยบ่
แม่น มื้อนี้ก็มาดำนาใส่บ่ดาวก็อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย คนก็หลายมื้อนี้พอเพิ่นจ้างคนงาน อีกประมาณพู้นแหละ อีกสองมื้อพี่น้องบ่ควันก็สิมาซอยคือเก่า พอมื้ออื่นบ่ควันติดธุระ บ่ได้มา บ่ควันก็สิขึ้นไปพู้นแหละพี่น้องหกโมงเช้า ไปขึ้นสวรรค์พู้นแหละไปจอบ
เจ้าโห
ไปจอบแม่ย่าบ้านนู่นสูง
ต้นมันสูง
พอเพิ่นก็บ่สบายเนาะ ย่าเพิ่นก็บ่สบาย เฮาก็ หาก็แล้วให้แล้วหน้าก็สิไปจอบเพิ่น อยากไปแต่โดนแหละแต่เฮาก็ยังติด นำดำไห้ดำหน้า
เดี๋ยวห้องที่ไปดีนะ
แดดเลียร้อนเนาะ
เดี๋ยวทำยังแดด
แม่น สงสัยพ้นสิตกเด้ข่อยว่า
อืมคืออยู่
คือคน
คนมาแล้วแหละ
จะมอดเนาะ
มาโอ้ย
ว่านี่ก็ตกได้มันซื่นนี่เนาะ
เล่น เล่น
หักบ่ได้น้ำ
ว่ะเนี่ยว่ะ ตีนฟ้าตกน้าซา มันบอกบอกมึง
เขาบ่ได้น้ำได้ในครับ
จะขยัน
มื่นกับเกียมโตพี่น้องเอ้ย
เขาที่หมอว่ะ
เกียมโตไปสวรรค์พู้นแหละ เพิ่นมา ไปแต่หกโมง หกโมงเช้า ยันบ่ทันโหลดเพิ่น ว้าวก็ขี่รถสายทางขี่รถสายทางพี่น้องเอ้ย เฮาบ่มีรถส่วนตัวเนาะ
ห้าคน
ขี่รถสายทางเอา
คนหกคนสี่คน ห้าคน ต้องให้ เล่น ไม่กระเทินเดี๋ยวได้ไปเหรอ ถ้าได้ไม่ได้ได้ไม่ต้อง ผมเก่งเลย ไม่ได้ก็เมาใช่ไหม
ว่ามันนางซาเอาไทยเจ้าเนี่ย
เรื่องสิ ฮะ
เอาไทยเจ้าก็มันว่าเอาไทยแต่ว่าดีได้ ไทย แต่ว่า เอาไทยต้นไทยเจ้า
เขาว่าจะมาเพื่อนเดี๋ยวเมื่อยมั้ย
โอ้มาไฟไฟที่
เย็บเอวของกล้องของกล้อง
โอ้โห น้ำก็บัวบัวบกนะ น้อง
ยกมือเนี่ยนะนี่ดับห้าเลย จะไม่ถึงไหม มันบาด
โอ้ยมึงนะ
ความ
ดินมาได้กับแข็งเนี่ย
อย่างนี้นี่นะ
ดินแข็ง
นี่
เออรับบนอย่างที่
บอกว่า
เปลี่ยนเรื่อง
ได้มันก็ได้แต่มันพลาด
เรื่องดำ
ดำได้ทุกทางเลยนะ
โอ้พวกเขาเก่งก็ดำเลยก็ต้อง โอ้ยดำเลยว่าเขาเห็น อ๋อบ่ได้แล้วดำเป็นเดียวเลยที่ว่า
แดดเนาะ
เม็ดมัน บ่ดำอยู่แล้ว
ได้อยู่คอย
มาไม่ทำเป็นคือ
ฮะ
ยังไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนอยู่
ไม่ใช่ผ้าไม่ใช่
อืม ใจกล้ากับบุญเป็นบุญจังหวะมันก็ โอ้ยยิบเอาแต่ละอันไม่ได้ อุ้มหัวดำเบื้องซ้ายคือความแน่นอนนะ เขาเคยเบิ่งห้องเบิ่งซ้ายเบิ่งคู่คนได้ลูกนะโอ้
มองเข้ามากันแล้วได้คนละพันผ้าพันยังไงพันบนครัว จะดับหน้าอยู่ได้เลย
เออ
เงียบอยู่ได้สัก
มันก็แล้วเขาชินไปชินมา โอ้ยไปไปนี่
ไหน
เบิดเนาะ
หน้าลึกหน้าไอ้ดาว
ไปนั่งเช้าผมครับ ก็ตอนนั่งดีดี
เออหน้าไอ้ดาวอยู่
เขาผมนั่ง
มันฮ้อนเด้
เออ อ่าไม่ครับผม
ดาวเลย กล้าเบิดบ่
เออ
อู้เนาะกล้าก็ได้
ฮัลโหล ว่าที่พ่อว่ากล้าสองร้อยกว่า
แม่น
โอ้
แต่นะ
ไอ้เรื่องไง ว่าแล้วลองเบิ่งแล้วหักกับทีแรกเนาะ
กล้าเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
ลองดูนะต้องให้นี่เลยรับ
บ่าวดาวเพิ่นกำลังขึ้นไปเอาก้ามาให้ดำ
เฮ้ย เฮ้ยง่วงง่วง เฮ้ย
บรรยากาศพี่น้อง ตอนประมาณสี่โมงแรง
เด็ดเนี่ยคุณดุน
ไอ้หักเพิ่นก็มาเมื่อนี้ เพิ่นก็มามากับน้องมิมี่พี่น้องเอ้ย นะ ไอ้หักเพิ่นก็มา เพิ่นว่ามื้อแรงสิเป็นหยังตึกแตนเพิ่นว่าจักสิได้หรือบ่ แดดก็แดดเนาะ
เออคุณน่ะเอาไปด้วยล่ะ ลาบมึงดู
อ่าสบายดี พี่น้องมันจะมาพ่อกัน
อ๋อ
อบลงมานาลุงลงมานาดาว
มาหน้าไอ้ดาวเพิ่นนะมื้อนี้
แม่ดำนาแรงครับครับเอ้ยเยี่ยม
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยรอบๆหน้าบ่าวดาว ก็สิบรรยากาศดีกว่าหน้าบ่าวขวัญอยู่ได้พี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ บ่าวขวัญก็มามาปั๊บเพิ่นจ้างคนงาน คนงานเพิ่นก็โอ้ยขยันแท้ๆพี่น้องเอ้ย
พอแล้วมันแข็งแห้ง
แม่นแดดก็บ่ได้อยู่พี่น้อง ซ้ำไก่ตอดผู้มีแต่ผู้ไวๆ
แก่ได้บ่เสียงข้าแป้งคุณดำนา
โอ้ย ผู้ เออ
ว่าเลย
เพิ่นไวเนาะ บ่ควันนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ไหวแหละลบแดดแล้ว <laughs> ฮ้อนพี่น้องเอ้ย หากบ่ไล่อย่าห่างนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวว่าไล่กับ เอฟ ซี เพิ่นก็เว้า บ่ควันก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อ